ครับสวัสดีครับทุกคนครับก็มาต่อด้วยคลิป เกี่ยวกับ การรวมเทคนิคนะครับที่สำคัญในการสร้างแบบฟอร์มเป็น อี พี สอง แล้วกันนะครับ อี พี หนึ่ง เมื่อกี้ก็คือเป็น ในเรื่องของการจัดลำดับของ field นะครับซึ่งคุณสมบัติหรือการจัดลำดับก็จะมีเขาเรียกว่าจะมีคลิปอยู่ก่อนหน้านี้ทุกคนสามารถที่จะไปดูรายละเอียดนะครับในแต่ละคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะ เขาเรียกว่าจะทำการ Copy นะครับ Copy แต่ละ field นะครับ แล้วก็มีการจัดลำดับของ field นะครับ มีการจัดลำดับของ field แล้วก็มีการ ตกแต่งในเรื่องของแบบฟอร์มนะครับ มีเทคนิคเยอะเลยนะครับที่จะมาแบ่งปันอาจจะถ้าไม่หมดใน อี พี นี้ก็เดี๋ยวจะต่อ อี พี อี พี สาม นะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับผู้ที่ติดตามก็สามารถที่จะ ดูข้อมูลทำความเข้าใจในเรื่องของการสร้างแบบฟอร์มการสร้าง field ในการสร้าง รูปแบบเผื่อว่าเรา ต้องการที่จะสร้างแบบฟอร์มเฉพาะเจาะจงนะครับ ให้กับธุรกิจของเรานะครับซึ่งเป็นการทำงาน ในรูปแบบของธุรกิจของเราโดยตรงนะครับและสามารถที่จะ เขาเรียกว่าจัดเก็บข้อมูลการค้นหาการใช้งานที่ง่ายนะครับโอเค ต่อกันด้วยการ Copy แล้วกันนะครับต่อต่อเลยนะฮะ Copy ผมจะ Copy บรรทัดที่หนึ่งที่ผมสร้างตั้งแต่รหัสของสินค้ารายการสินค้าจำนวนราคาจำนวนเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะ Copy ลงมานะครับในแนวในแนวตั้งนะครับให้ครบทุกบรรทัดนะครับใน แบบฟอร์มนี้นะครับก็คือเป็นแบบฟอร์มขนาด เอ ห้า ก็จะได้ประมาณสัก ที่กำที่ทำไว้นะครับก็อยู่ที่ประมาณสิบบรรทัดนะครับสิบถึงสิบสองบรรทัดนะครับประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับ เอ สี่ ก็ได้ถึงประมาณเกือบยี่สิบบรรทัดนะครับต่อหนึ่งบิลนะครับต่อหนึ่งบิลโอเคเรามาเริ่มกันเลยวิธีการก็คือเอาเมาส์คลิกที่รหัส นะครับให้ขึ้นเป็นกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ การคลิกตรงนี้ก็คือเป็นการเลือกนะครับเป็นการเลือกว่าเราต้องการที่จะ Copy field ไหนบ้างนะครับถ้าเป็น field เดียวนะครับถ้าเป็น field เดียวที่เราจะ Copy เราก็สามารถที่จะคลิก field นั้นได้เลยนะครับ คลิกคลิกไปทีละทีละ field เลยนะครับทีละ field เลย ทีนี้ หากเราต้องการที่จะเขาเรียกว่า จะ Copy ทีละหลายๆ field หรือทีละบรรทัดในแนวนอนนะครับ เราจะมีวิธีนะครับในการทำดังนี้นะครับร่วมกับเราใช้ฟังก์ชันของโปรแกรมด้วย โอเค ผม คลิก field แรกนะครับที่ผมต้องการที่จะเลือกหลังจากนั้นผมกด Shift ค้างไว้นะครับ กด Shift ที่คีย์บอร์ดนะครับค้างไว้แล้วผมมาคลิกที่ field ถัดมาที่ผมจะทำการ Copy นะครับก็คือ field รายการสินค้า field จำนวนนะครับ field ราคา แล้วก็ field รวมเงินนะครับ ตรงนี้ผมเลือกไว้แล้วทั้งหมดห้า field ห้า field นี้ผมจะทำการ Copy นะครับในครั้งเดียวนะครับโดยใช้ฟังก์ชัน ของ เครื่องมือด้านบนนะครับอ่ะไปดูนิดนึง เครื่องมือด้านบนตัวนี้นะครับที่ผมวนๆอยู่นี้ก็คือเป็นการ Copy Field นะครับเป็นการ Copy Field ผมคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วผมก็ เอาเมาส์มาคลิกที่พื้นที่ว่างๆตรงไหนก็ได้นะครับข้างข้างในแบบฟอร์มหรือข้างนอกแบบฟอร์มก็ได้เพื่อที่จะให้ เขาเรียกว่าให้กรอบที่เราเลือกเนี่ยหายไปนะครับ นะหายไปเพื่อเป็นการยืนยันว่าโอเคเราเลือกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตปุ่มที่ผมคลิกเมื่อกี้เมื่อเราคลิกออกนะครับปุ่มนี้ก็จะหายไปนะครับก็คือโปรแกรมก็จะจำไว้แล้วว่าเราเลือก field อะไรบ้างนะครับหลังจากนั้นผมก็จะมาวางนะครับบรรทัดที่สองเนี่ย นะครับ กดวางก็คือผมก็มาใช้ฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ติดกันกับเมื่อกี้ที่เป็นแฟ้มอย่างนี้ครับอันนี้คือวางนะครับอันนี้คือ Copy นะครับ เมื่อกี้ผม Copy แล้วเดี๋ยวนี้ผมจะวางนะครับผมก็มาคลิกหนึ่งครั้ง พอคลิกหนึ่งครั้งนะครับข้อมูลที่เราตรงนี้นะครับข้อมูลที่เราเลือกไว้เมื่อกี้ห้า field เนี่ยก็จะโชว์ขึ้นมานะครับผมก็จะ move ทั้งห้า field เนี่ยครับโดยการเอาเมาส์ไปชี้ที่ใน field หนึ่ง field ใดนะครับกดเมาส์ค้างไว้แล้วก็ลากลงมานะครับลากลงมาเห็นไหมครับก็จะลงมาทีละห้า field เลยนะครับเห็นไหม อันนี้ผมกดเมาส์ค้างไว้นะครับและลากลงมาแล้วก็เอามาวาง นะครับเอามาวาง ในแบบฟอร์มนะครับ เอามาวางในแบบฟอร์มนะครับอันนี้วางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ยกเมาส์ขึ้นแล้วเมื่อกี้ผมกดเมาส์ค้างไว้ตอน move นะครับแล้วก็ ยกนิ้วขึ้นแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเลื่อนเมาส์ได้โดยที่ กรอบของ field ยังอยู่นะครับหลังจากนั้นผมจะจัด field นะครับให้มันเท่ากันอยู่ในระดับเดียวกันกับบรรทัดที่สองนะครับผมก็กด Shift ค้างไว้ แล้วก็มาคลิกที่ลำดับที่สองนะครับ นะครับหลังจากนั้นผมมาใช้ฟังก์ชันก็คือให้โปรแกรมจัด ให้ตรงกันในแนวนอนก็คือใช้ตัวนี้นะครับที่มีสี่เหลี่ยมแล้วก็มีขีดดำๆตรงกลางเนี่ยหมายถึงว่า ให้แต่ละ field เนี่ยตรงกันหมดในแนวนอนนะครับผมคลิกหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวใน field ตรงนี้ทั้งห้า field เนี่ยก็จะขึ้นมาตรงกับลำดับที่สองนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ตรงแล้วนะครับ อันนี้คือการจัดลำดับ นะครับ การจัดลำดับของ field ในแนวนอนให้ตรงกันหมดเลย ทีนี้เมื่อแนวนอนตรงแล้ว อ่ะ เรามาคลิกตรงไหนก็ได้นะครับ เอาเมาส์คลิก แนวนอนตรงแล้ว แต่ว่าแนวตั้งนี้ยังไม่ตรง ใช่ไหมครับ ลองดูแนวตั้งนะครับ บรรทัดแรก เห็นไหมครับ field บรรทัดแรก field บรรทัดที่สองยังไม่ตรงนะครับ อันนี้ผมจะจัดให้ดูนะครับว่าอันนี้ field ที่หนึ่งนะครับ field ที่หนึ่ง field ที่สอง ยังไม่ตรงนะครับ ผมก็เลือกนะครับ ใช้วิธีการคลิกนะครับ กด shift ค้างไว้แล้วก็คลิก แล้วก็ใช้ในเรื่องของฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ก็คือ ให้ ตรงกัน แล้วก็ให้ชิดซ้ายนะครับ ผมคลิกหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตตัวนี้ เดี๋ยวมันจะชิดกันนะ เห็นไหมครับ ก็จะตรงกันนะครับ เป็นแนวตั้งตรงกัน field ทุก field ก็จะตรงกันหมดนะครับ ในเรื่องของรายการสินค้าก็เหมือนกันนะครับทำเหมือนกันนะครับ กดเมาส์เลือก field แรก กด shift ค้างไว้นะครับ เอาเมาส์คลิกที่ field ที่สอง นะครับ ตรงนี้ ก็จะไม่ตรงกันเห็นไหมฮะ หัวเนี่ยมันยังไม่ตรงกัน เราก็เมื่อคลิกแล้วเราบอกว่าจัดชิดซ้าย โอเค เห็นไหมครับ ก็จะตรง เมื่อเสร็จแล้วก็กดตรงไหนก็ได้ครับ หนึ่งครั้งปุ๊บ ก็คือยืนยันนะครับ ยืนยันว่าเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เลือกฟังก์ชันเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็ field จำนวนก็ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันเลย อันนี้กรณีที่ผมจัด ทีละบรรทัดนะครับ ทีละบรรทัด อันนี้คือหนึ่งเทคนิคเหมือนกันนะครับ ต่อไปผมจะจัดทีเดียวเลยหลาย ๆ บรรทัดนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นนะครับ เดี๋ยวผมทำเลยทุกคนดูตามนะครับ เมื่อกี้เรา copy ไว้แล้วห้า field นะครับ เราก็วางต่อได้เลย วางนะครับ ก็มาขึ้นนี้ ลากลงมา อ่ะ ผมเอามาวางไว้ก่อน อ่ะ ผมวางไว้ก่อน แล้วก็ผมไปกดวางอีก อ่ะ field ถัดไป เอามาวางไว้ นะครับ กด field วาง ลากมานะครับ วาง แล้วก็ลากมานะครับ วาง แล้วก็ลากมานะครับ อ่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทั้ง ครบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าในแบบฟอร์มเราจะมี กี่บรรทัดนะครับ เราลากมา สิบบรรทัด ยี่สิบบรรทัดก็ได้นะครับ แล้วก็ลากมา โอเค ทีนี้เมื่อเราลากลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดทางแนวตั้งตรงนี้นะครับ แนวตั้งทุก ทุกช่องเลยนะครับ ผมก็ใช้วิธีการ mark นะครับ หรือ อวิธีการ mark เนี่ยทำได้สองแบบก็คือเอาเมาส์คลิกที่ field แล้วกด shift นะครับ กด shift อย่างนี้ก็ได้ไปกดไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ หรือเราสามารถที่จะเขาเรียกว่า ใช้เมาส์นะครับ คลิก แล้วก็ลากคลุม ทั้งหมดทุก field นะครับ รวมทั้ง field ด้านบนด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเอา field ด้านบนเนี่ยเป็นเกณฑ์นะครับ ให้มันตรงกันลากมาเลยนะครับ ลาก